ก่อนบนเชิงตะกอน ถึงเราจะนอนอยู่บนกองเงินกองทอง ก็ต้องเดินเข้าสู่กองฟอน นอนอยู่บนกองไฟ เหลือไว้แต่กองกระดูก กระดูกให้ลูกหลานกระดูกเท่านั้น งานศพเป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะได้ ความตายไม่มีใครอยากจะเห็น ความพลัดพรากไม่มีใครอยากจะเป็น โยมไม่อยากได้ ไม่อยากเห็น ไม่อยากเป็น โยมก็ต้องได้ ต้องเป็น ต้องเห็นกันทุกๆ คน เพราะว่าความเกิดนั้นเป็นไปตามธรรมชาติ ความตายนั้นเป็นไปตามธรรมดา สรรพสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีความตายเป็นที่สุด ปราชญ์จึงบอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่ก่อนนั้นต่อร่างสร้างดวงจิต แก่เป็นมิตรชิดใกล้ให้แลเห็น เจ็บเป็นทุกข์คลุกเคล้าเฝ้าลำเค็ญ ตายไม่เว้นว่างไว้ใครเลย ตายเอ๋ยนั้นตายแน่ หนุ่มสาวเฒ่าแก่นั้นตายเท่านั้น จะรวยหรือล้นหรือจะจนยากไร้ จุดจบพบตายทุกรายนั้นเหมือนเหมือนกัน ถึงใครจะดีมีฤทธิ์พิชิตโลกเป็นจอมโจกจักรวาลสถานไหน ก็ไม่อาจพรากแผงสนั่นชัยที่จะพ้นความตายนั้นไม่มี จั่งซั้นพระเจ้าเพิ่นตรัสว่า สัพเพสัตตามริสสันติ มรณันตัง ชีวิตัง สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วมีความตายเป็นที่สุด ในตายในตอนนี้ก็ดี ตายในวันต่อๆ ไปก็ดี ทุกคนมีความตายเป็นสมบัติ ที่บอกว่าความเกิด ความตายอยู่ในชีวิต ชีวิตอยู่ในความตาย โยมพ่อ โยมแม่ โยมพี่ โยมน้อง มีชีวิตกันทุกคน แต่ก็มีความตายแฝงอยู่ด้วย นั่นคือความตายอยู่ในชีวิต ชีวิตอยู่ในความตาย คือคุณแม่เรียมเนี่ยตายแล้ว รูปแตกนามดับ แต่สิ่งที่ไม่ตายก็คือวิญญาณ ตัวนี้ไม่ตาย โยมก็จะเคลื่อนย้ายออกจากร่างไปสร้างภพสร้างชาติ จะไปอยู่ในร่างของสัตว์ ร่างของเทวดาก็ตามแต่ บุญที่คุณแม่ทำ กรรมที่คุณแม่ก่อเอาไว้ ดังนั้นวันนี้เมื่อคุณแม่จากพวกเราไป ไม่มีอะไรที่ทำให้ท่านได้ ตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นั้น กินข้าวได้ใช้เงินเป็น ลูกสาวเอาเงินให้แม่ แม่ก็ได้ใช้ ลูกใภ้เอาสินให้ย่า ย่าก็ได้ถือ นั่นคือตอนที่คุณแม่เรียมมาตั้งจากพวกเราไป กินข้าวได้ใช้เงินเป็น แต่มาบัดนี้เราจะมาทำบุญให้คนอยู่สู่คนที่ตาย เพราะว่าโยมแม่เรียมกินข้าวบ่ได้ใช้เงินได้เป็น ต้องการอย่างเดียวคือคุณงามความดีหรือว่าบุญ เพราะบุญนั้นเป็นสิ่งเดียวที่คนอยากมีผีอยากได้ อย่างอื่นนั้นคนต้องการแต่ผีไม่อยากจะมี ยกตัวอย่างโยมพ่อโยมแม่ทุกคนนั่งตัวนี้ อยากมีเรือนมีบ้านแต่ผีไม่อยากนั่งไม่อยากนอน เราทุกคนอยากมีรถมีเรือแต่ผีไม่อยากขับไม่อยากขี่ เราทุกคนอยากมีสร้อยมีแหวนสวมใส่แต่ผีไม่อยากสวมไม่อยากใส่ไม่ต้องการ แต่บุญนั้นคนอยากมีผีอยากได้ บุญจึงสำคัญ พระเจ้าจึงตรัสว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญสุขมาให้ จั่งซั้นในมื้อนี้เราจะมาทำหน้าที่นะเนาะ เฮ็ดบุญหาคุณแม่ผู้ตายจาก หาคุณย่าผู้ตายเสีย หาแม่ใหญ่ผู้พลัดพรากจากพวกเราไป ในมื้อนี้ ในมื้ออื่นก็สิเอานำร่างแม่ไปสู่ฌาปนสถานทำฌาปนกิจ ต่อไปในมื้อนี้ลูกสาวลูกชายก็ดี ได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อคุณแม่ผู้ตายจาก ยามอยู่เราก็ได้เลี้ยงกาย ยามตายก็เลี้ยงวิญญาณ เจ็บไข้รักษาจากลาก็ทำบุญ อยู่ไม่อยากให้ลำบาก จากไม่อยากให้ท่านลำเค็ญ เขาจะมาร่วมด้วยช่วยกันในมื้อนี้ พี่น้องทั้งหมดหกคน ตั้งแต่คุณพ่อสุพลจนมาฮอดคุณโยมเนติ พี่น้องสาวหล้า แม่ให้กำเนิด พ่อให้เกิดมา บัดนี้พ่อบ่ยังแม่บ่อยู่ เป็นกำพร้าแล้วไปแล้ว เป็นน้ำซ้ำเป็นกำพร้อย ทั้งหมดหกคน ซอยกันจัดซอยกันทำ สมกับพ่อเลี้ยงมา สมกับแม่พาใหญ่เนาะ ตั้งแต่ก่อนแต่กี้ พ่อกับแม่สองคนเบิ่งลูกหกคน ต่อไปนี้ลูกทั้งหกคนต้องดูในงานศพแม่คนเดียว นี่เป็นว่าหน้าที่ของพ่อแม่กับลูกมันต่างกันเด้ พ่อแม่สองคนแต่เลี้ยงลูกเป็นโหลก็มี แต่ลูกเป็นโหลเบิ่งพ่อเบิ่งแม่คนสองคนก็บ่คุ้มซ้ำนะเนาะ จั่งซั้นเพิ่นจะว่าไผพ่อยังแม่อยู่เด้อ สิ้นบ่งามก็ซื้อให้ใส่ เสื้อบ่ใหม่ก็ซื้อให้ถือ